สำออยจริงๆเลย
อย่า พลอย
หยุดสำออยสักทีได้ไหม อีกคนนึงก็ปัญญาอ่อน อีกคนนึงก็สำออย สมกับเป็นพี่น้องจริงๆเลย จะนอนอีกนานไหมเนี่ย พี่เหมียว นี่พี่ นี่พี่ พี่เหมียว พี่ เฮ้ย พี่เหมียว พี่เหมียว พี่ พี่ ตื่นพี่พี่ ตื่น พี่เหมียว พี่
เอ้าพลอย อะไรของแกเนี่ยแกเมามาอีกแล้วเหรอ วันวันก็กินแต่เหล้า มันใช้ได้ที่ไหนคะพลอย ไปควรหางานทำได้แล้วนะ
พี่ไม่ใช่แม่ ไม่ต้องมายุ่ง
พลอย ก็แม่ฝากให้ฉันดูแลแกกับน้องชายไง
ฉันบอกไงต้องมายุ่ง
พลอย ใช้ไม่ได้เลย พลอย
อะไรของพี่อีกแล้วเนี่ย
เมื่อวานพี่ออกไปทำงานพี่บอกให้พลอยดูแลน้องไม่ใช่หรอแล้วออกไปไหนมา พี่กลับมาบ้านน้องยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
ก็เรื่องของมันสิแต่ฉันกินแล้วไง โอ๊ยเอะอะอะไรนักหนาเงียบไปเลยนะ ร้องอะไรเนี่ยน่ารำคาญ
พลอย นี่แกจะว่าน้องมาทำไมเนี่ย ชาติ ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยหยุดปัญญาอ่อนได้ละ
พลอยนะพลอย ถ้าฉันไม่อยู่สักคนอ่ะ แกจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
กินนะกินนะอยากกินป่ะ ฉันไม่ให้หรอกจะกินไหมล่ะอยากกินไหมล่ะ ฉันไม่ให้กินหรอก ทำอะไรของแกเนี่ยฮะเห็นไหมมันหกแล้วเนี่ย แล้วใครจะเป็นคนทำความสะอาดบ้าน หืมหืม
ทำอะไรกันเนี่ย
พี่ไม่เห็นหรือไง
แกแกล้งน้องมันทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้แกล้งพี่ก็ดูมันสิบัตรขนมฉันตกหมดแล้วเนี่ย
น้องมันไม่ใช่เด็กดื้อแกอย่ากล่าวหาน้อง
หยุดพูดสักทีเถอะแม่ก็ไม่ใช่หยุดทำตัวเป็นแม่สักทีได้ไหม
พลอยฉันเป็นพี่แกนะ
อย่ามายุ่ง โอ๊ย ออยจริงๆเลย
อย่า พลอย
หยุดสำออยสักทีได้ไหมอีกคนนึงก็ปัญญาอ่อนอีกคนนึงก็สำออยสมกับเป็นพี่น้องจริงๆเลย จะนอนอีกนานไหมเนี่ย พี่เหมียว นี่พี่ นี่พี่ พี่เหมียว พี่ เฮ้ยพี่เหมียว พี่เหมียว พี่ พี่ ตื่นพี่พี่ ตื่น พี่เหมียว พี่ คงไม่ได้หรอกพี่ฉันดูแลชาติมาได้อยู่แล้ว
แต่พี่เหมียวอ่ะฝากให้พี่มาช่วยดูแลน้องมันนะ
ฉันว่านะพี่กลับไปดูแลครอบครัวตัวเองให้รอดกันเถอะไม่ต้องมายุ่งกับฉันแล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกฉันไม่อยากติดต่อกับญาติฝ่ายไหนทั้งนั้นอะ
ตามใจแต่ว่าดูแลน้องมันให้ดีล่ะอย่าให้รู้ว่า ดูแลน้องมันไม่ดีนะ
นี่อยู่ทำตัวเป็นพี่อีกคนได้ไหมแค่พี่เหมียวรำคาญจะแย่อยู่แล้ว
ตามใจละกันงั้นพี่กลับก่อนละกันนะมีอะไรให้ช่วยก็ติดต่อมาได้เสมอ เฮ้ย นี่มันอะไรกันแล้วเนี่ย
ฉันบอกไม่ต้องกลับมาไงกลับมาทำไมอีกเนี่ย
ชาติ จะไม่ให้กลับมาได้ยังไงอ่ะ ดูสภาพน้องดิ โทรมขนาดเนี้ย แล้วแผลพวกนี้อีกฝีมือเธอใช่ไหม
ก็มันดื้ออ่ะก็ต้องมีลงไม้ลงมือกันบ้างสิ
แต่นี่มันมากเกินไปนะพลอยทำอย่างกับน้องไม่ใช่คนอ่ะ
พี่ไม่ต้องมายุ่ง จะเอาไอ้ชาติมันไปเลี้ยงหรือไง
ใช่ พี่จะมาเอาไอ้ชาติไปเลี้ยงเอง ส่วนเธอ ก็ใช้ชีวิตของเธอไปซะนี่เงินสิบล้าน
เอาให้ตั้งแต่แรกก็จบละ
เธอจำไว้เลยนะคนเห็นแก่เงินอย่างเธอไม่มีวันเจริญหรอก ไปเถอะชาติ
ตั้งสิบล้านใครไม่เอาก็โง่ละไอ้พวกมันยาอ่อนเนอะ
เฮ้ยเข้าดีวะ
เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บเติมเติมเลือดอยู่
เฮ้ย
มาละมาละมาละ
เออ
ตีป้อมตีป้อม
อะ เอ้ย มันได้งี้ดิวะ เออนี่บอส มึงจำคนข้างบ้านกูได้ปะที่มันขายน้องตัวเองแลกเงินอะ
อ๋อไอ ผู้หญิงคนที่สวยๆคนนั้นน่ะเหรอ
เออคนนั้นแหละ ทำได้ไงวะน้องตัวเองแท้ๆ โอ้ นี่เห็นว่าพี่สาวที่เสียไปอะ ก็ฝีมือมันนะเว้ย
อ๋อ เฮ้ยแต่กูว่าเขาสวยนะเว้ย
เฮ้ย สวยก็สวยนะเว้ย แต่ถ้านิสัยอย่างเงี้ยกูก็ไม่เอาหรอกว่ะ
ก็จริงนะ แล้วตอนนี้เขาอยู่กับใครวะ ญาติไม่มีเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ะ ญาติหายไปหมดแล้วมั้ง ไม่มีใครสนใจแล้วแหละ กูยังไม่เห็นเพื่อนมาหาสักคนเลยนะเว้ย
นี่มึงว่างมากเหรอฮะถึงนินทาเรื่องคนอื่นเนี่ย
เฮ้ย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 กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ นี่ก่อนจะตบพี่นะพี่ว่าน้องอ่ะ กลับไปคิดทบทวนสิ่งที่ตัวเองทำดีกว่านะดูตอนนี้ดิไม่มีใครสนใจแล้วไม่ใช่เหรอ นี่น้อง พี่ว่าน้องอ่ะเอาเวลาเนี่ยกลับไปปรับปรุงตัวเถอะนะ ใจเลยใจเลยโอ้ไม่มีใครสนใจดิอู้ ไปต่อดีกว่าเว้ย
ไปไป
เอย เราก็เป็นญาติสนิทกันสนิทสนมกันมานาน ฉันอยากจะขอร้องอะไรแกสักหน่อยอ่ะ
อะไรเหรอพี่
เออ แกก็รู้ใช่ไหมว่าพลอยมันอะไม่ค่อยเอาการเอางานเท่าไหร่ ขนาดฉันให้มันดูแลน้องอะมันก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง แกก็รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นโรคหัวใจ แต่ฉันก็ยังไม่ได้บอกสองคนนั้นเลยอะ ฉันกลัวว่าวันหนึ่งฉันเป็นอะไรขึ้นมา จะไม่มีใครช่วยดูแลชาติมันอะ ถ้าเกิดว่าฉันเป็นอะไรจริงๆขึ้นมา ฉันฝากให้แกช่วยดูแลชาติมันหน่อยนะ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวฉันจะดูแลเอง
ขอบใจมากนะ
อีกอย่างพี่ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่ฉันเป็นห่วงอะ